เดี๋ยวอีก40 นาทีมีประชุม งั้นก็งีบจนใกล้ถึงเวลาแล้วกัน
และนี่คือโปรโมชั่นใหม่ครับ จะขอเริ่มทำโปรโมชั่นในช่วงหยุดหน้าร้อนนี้เลยนะครับ
นั่นสิครับ
เดี๋ยวครับ สำหรับเรื่องนั้นมันอาจจะเร็วไปครับ ผมรู้สึกว่าถ้าการเลือกช่วงเวลาโปรโมชั่นให้ได้ผล เราอาจต้องหลีกเลี่ยงที่จะเลือกช่วงเวลาที่มียอดขายลดลงจะดีกว่าครับ ผมอยากให้ดูกราฟนี้ครับ ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา จะเห็นว่ายอดการซื้อขายในช่วงนั้นมันลดลง ถ้าเราอยากจะดันโปรโมชั่นนี้ ผมมองว่าควรดันในช่วงเดือนกันยายนที่มียอดขายเพิ่มขึ้น ในช่วงฤดูร้อนนี้ ควรเอาออกก่อนครับ
อันที่จริง ก็ควรเอาออกก่อนนะ
แม็กความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง